ป้องขอนิดนึงอย่างอย่างยกตัวอย่างให้ฟังว่าในหนึ่งวันน่ะนะตอนเนี่ยเขาทำอะไรบ้างอย่างเกาะติดชีวิตหนึ่งวันน่ะ
อ๋อ
ติดตามทั่วไป
อ่ะ
เช่นเข้าห้องอัดร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งวันชีวิตปกติเหรอ
ใช่หนึ่งวันชีวิตปกติอ่ะต้องเจอแฟนคลับต้องอะไรเงี้ย
นัดเดทสาวคนที่หนึ่งวันสิบโมงคนที่สองบ่ายสาม
ลองลอง
ขณะที่ขับรถไปก็คุยกับสาวคนที่สองอะไรเงี้ย
อ่า
อ่ะเข้าที่ปองนะเข้าที่ปองนะ
อันนี้ต้อนนะอันนี้ต้อนไม่ใช่นะ
อ่ะ
ยกตัวอย่าง
ต่อเลยครับ สี่ สาม สอง
แม้คอนเสิร์ตกึ่งเรียลิตี้แบบนี้ก็ต้องขอถามก่อนว่าในหนึ่งวันเนี่ยทั้งพี่นัทแล้วก็ต้อนทำอะไรบ้างพี่นัทก่อนละกัน
อืมก็คือจะมากินข้าว ไปทำงานอะไรเงี้ยครับ
อุ้ย กินข้าวเลยเหรอ
ไม่อาบน้ำเออ
ไม่แปรงฟันด้วย นอกจากจะขี้ขี้เหนียวแล้วยังซกมกด้วยนะฮะ นัดปีหนึ่งของเรานะฮะ
จะให้เล่าทุกช็อตอย่างละเอียดเลยไหมทุก
ต้องทุกช็อตค่ะ
อ่า
นาทีตั้งแต่
ล้อ
ต้องทุกช็อต
ตื่นมาเลยไหม
เล่นล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอ่าอ่า
อ่ะ
ตื่นมาสลึมสลือก่อนอะไรอย่างเงี้ย
บิดขี้เกียจกี่รอบอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เกินไป
ไม่มันก็จะมีหลักๆก็กินข้าวทำงานอะไรเงี้ยก็จะมีงานหลายรูปแบบอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นว่าไปทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
อ่ะกินข้าว
แล้วก็ก็จะมีฉากเล่นคอมอะไรเงี้ยแต่งเพลง
แต่งเพลง
ซึ่งในคอนเสิร์ตนี้ก็อาจจะมีเพลงพิเศษด้วยอ่าต้องไปดูกัน
ถ้าแต่งทันข้อแม้วงเล็บ
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
อ๋อเหรอ
แหมพี่นัทเขาอัจฉริยะอยู่แล้วห้านาทีเขาแต่งเสร็จ
อืม แต่งเสร็จแต่ไม่เป็นเพลงนะ แต่งอะเสร็จอ่ะ อะไรต่ออะไรต่อ
เออแล้วไงต่อ
เอาก็มีออกไปเจอคนน้องคนนี้บ้างอะไรเงี้ยครับก็จะได้รู้ว่าเออชีวิตนัทเนี่ยมีใครบ้างอืมอาจจะพามาให้เจอในคอนเสิร์ต
ส่วนใหญ่กิจกรรมที่ชอบทำเป็นอะไรคะในวันหนึ่งที่แบบส่วนใหญ่จะต้องทำ
เล่นคอมนะ
เล่นเน็ตอะไรเงี้ย
เล่นคอม เล่นเน็ตคุยกับแฟนคลับอืม
อืม
เป็นคนดีมากเลยอะ
ทำไมอ่ะพี่ปองอ่ะ
เราไม่เคยเล่นเน็ตเลย
จริงเหรอแล้วเล่นอะไร
ก็ที่บ้านมันเน็ตช้า
เล่นเน็ตไม่เป็น
ที่บ้านเนี่ยช้า
คือไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ใช้ทูนะคือที่บ้านอะไม่มีสายโทรศัพท์
ใช้ของทรูหรือเปล่า โอ้โหยิ่งกว่าครับผม
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆเล่นเน็ตดาวเทียมอ่ะโคตรทุเรศเลย
คือต้องต่อต่อมือถือ
ควรจะเชิญมาเป็น guest เลยที่คอนเสิร์ตอย่างนี้
จริงเหรอพี่ก็ไม่ได้รับอัปเดตข่าวสารภายนอกเลยดิ
เออ ก็น้อยมากสงสารแฟนคลับ
จริงเหรออืม
อืม
แฟนคลับที่มีอยู่ กลุ่มกลุ่มนึงเนี่ยน่าสงสารมากเลยเออต่ออ่ะแล้วต้อนล่ะคะวันหนึ่ง
อ่า วันหนึ่งอะครับช่วงนี้อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าคอนเสิร์ตเยอะมากเป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับตามแบบ ผับก็มีโชว์ผับกลางคืนอะไรเงี้ยมันก็ต้องวันวันหนึ่งแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับก็คือใช้เวลาเตรียมเพลงนะครับแล้วช่วงนี้คือไม่ค่อยได้พักผ่อนด้วยก็เลยป่วยนะสังเกตจากเสียงดูแหบๆนิดๆวันวันหนึ่งก็บางทีก็ว่างๆก็จะไปฉีดยาไปฉีดรายเดือน
ว่างๆก็ไปฉีด
ว่างๆไปฉีดยา
ทำฉีดฉีดยาเป็นประจำ
เหมือนเหมือนเหมือนไปเหมือนไปทุกวันนะนะก็คือว่างๆก็แบบเฮ้ยมันยังไม่หายไงมันก็เลยต้องไปฉีด
เออ อุ้ยวันนี้ว่างไปฉีดยาดีกว่า
อ่า ว่างๆไปฉีดยาไปกินขนมอะอะไรเงี้ยมันอยู่ใกล้ๆกันนะก็ไปฉีดก็ก็ดีขึ้นก็ช่วยได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ว่างๆก็อาจจะแต่งเพลงไว้เก็บไว้อย่างที่พี่เขาบอกอะไรเงี้ยเพื่อจะไปเซอร์ไพรส์ทุกคนให้ดูกัน
และในคอนเสิร์ตนี้เนี่ยจะมีโอกาส
แล้วก็ อ่าอ่าไม่ไม่เป็นไร
ที่แฟนคลับจะได้เห็นฉากอาบน้ำไหม
ไม่มีหรอก เห็นแค่ในสปอตนั่นแหละ
ว้า แย่เลย
ไม่ไปลุ้นกันเองแล้วกัน
ถ้ามีมันก็คงเป็นอะไรที่อนาจารอะผิดกฎหมายไม่ได้
แหม
อืม
ถ้ามีมันก็อาจจะทำมาในรูปแบบที่คุณไม่คาด
แค่งานคอนเสิร์ต
ใช่
คิดอ่า
เออ
ถ้ามีอาจจะจ้างพวกนายแบบบึกๆมา
<laughs> แล้วตัดหน้าต้น
แล้วก็มาโชว์อ่าแล้วก็รีทัชหน้าเราไว้ป้าบป้าบป้าบอ่าเป็น blue screen นะ
อย่าไปกลัวค่ะอย่าไปกลัวของนี้ แหม
แต่พี่นัทเขาเขา firm อยู่แล้วนะตอนนี้เขาเขาอ่าเขาเรียกว่าฟิตเนสทุกวัน
ฟิตเนสฟิตเนส
อ๋อนั่นก็เป็นอีกกิจวัตรประจำวันครับก็ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
จ้างลงทุนจ้างอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเทรนเนอร์นะมาเลยป้าบ
ยังยังยังไม่ได้จ้างกำลังจะ
ซื้อโปรตีนจากสหรัฐอเมริกามากินนะ
<laughs> ไม่ได้ซื้อ
โปรตีน
กำหนดค่าว่ามื้อนี้ต้องกินอาหารงดแป้งอ่าปริมาณ
เดี๋ยวก่อน
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้ามผลไม้อะไรเงี้ย
ใส่ร้ายอีกแล้วนะ ไม่ได้ขนาดนั้นนะ
จริงป่ะไม่ขนาดนั้นนะครับและนอกจากนั้นยังมีการซื้อหนังสือ Men Health นะครับ
อย่าไปโฆษณาให้เขาสิเขาไม่ใช่สปอนเซอร์
Men Health Men Health เออ นอกจากนั้นนะครับยังมีการซื้อหนังสือเพาะกายนะฮะ มาดูนะ ว่าส่วนตรงไหนที่ไม่พอใจบ้างมีการต้องแบบต้องยกตรงไหนให้ออกมาชัดอะไรอย่างนี้พี่
อ่ามัน
แล้วทำไม
เขาลงทุนมาก
ก็ต้องมีหลักการมีอะไร
ทำไมต้นไม่เอาอย่างพี่นัทบ้างอะฟิตนงฟิตเนส
ไม่เลยปกติต้น
จะได้ไม่ต้องหาหมอ
อ๋อเหรอคือป่วยอยู่ไงฟิตเนสไม่ได้นั่งสมาธิครับ
เออ โอ้โห
โอ้ย
นั่งสมาธิ
นี่นั่งสมาธิแล้ว <laughs> ยังฟุ้งซ่านขนาดนี้นะ
อันนี้คือนั่งมาแล้วนะ
แนะนำให้นั่งมากกว่านี้ต่อวันหนึ่ง
ปกติก็นั่งประมาณวันละครึ่งชั่วโมงนะ
อื
โอ้
ม
นอกจากนั้นก็
ฟังดูดีดูดี
นอกจากนั้นก็จะมีไปวัดไปวัดทำบุญบ่อย
โอ้โหแต่ละเรื่องที่เล่านะ
เดินจงกรมตักบาตร
ไว้ให้นัทเล่าเรื่องของต้นในคอนเสิร์ตเรียลิตี้แล้วกันนะครับว่าต้นเขาทำอะไรบ้างจริงๆแล้ว
นะ
โอ้
จริงๆครับผมอันนี้จริงๆนะ ทำไมดูดูคนทางบ้านมันก็เชื่อหน้าเรานะเนี่ย
อืมอืมอืม
แต่พูดจริงนะครับแต่หน้าต้นอาจจะแบบดูกระล่อนกระล่อนนะแต่ว่าจริงจัง
เป็นคนธรรมะธรรมโมมาก
ธรรมะธรรมโมจริง
ๆค่ะ
อืม
ก็จากที่
ไปติดตามดู
เผากันไปเยอะ
อืม
มากๆพอสมควรนะคะ
เกินอ่ะเดี๋ยวตัดเหลือสิบนาทีเองแหละที่ที่พูดพูดมาไม่มีหรอก
ไม่จริงอ่ะรายการนี้เขาออกหมดเลยเออ
อ้าวเหรอเหรอ
แล้ว <laughs> เอางี้
เอาออกอ่ะหมดเลยไง
เออเอาออกไปหมดเลยเหลือแต่สาระ
อืม
ก็เดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี ของต้นละกันนะคะเอ็มวีใหม่ล่าสุด
เพลงอะไรครับผม ใหม่ล่าสุดเพลงนี้เลยนะฮะ รักได้อีก
แค่อยากให้รู้เอ้ย แค่อยาก
แค่อยาก
อ๋อมี
ให้รู้
ให้รู้
เวอร์ชันตอนแล้ว
ไป
พระเอกหล่อมาก
ไปค่ะเรียบร้อยค่ะ
เสร็จ
เสร็จแล้ว
เบรกห้าเบรกห้าฝากคอนเสิร์ตอีก
อ๋อฝาก
กี่โมงแล้วเนี่ย
สองคำถามจบไปเลย
บ่ายสามค่ะ
เห็นไหมทัน
พี่พี่หมูอีกมุมหนึ่งค่ะยืน
ศาสตร์ทำเวลา
สุดท้าย